ดเด้อยำเมมีท่าใช้มีเตรียมมาพอถูกอย่างโยกันลำมันต่างกันมากเด้อนายผู้ล้างคนก่อนไหลพอลำดีโลดผู้ล้างคนมากโผดทางลำมาตะพือทางลายก็เลยซื้อเสียงดังโด่งผู้จางหนึ่งกาจงข้างเรียกว่าที่เดือกเข้ามาจางดีเสียงดังปานคองผู้ล้างคนละก็ห้องขึ้นโลดขั้นลำเดือกเข้ามาอย่าตะมุนปั่นทำเสียงเปเสียงเปเสียงมาเรมเบมปะละเวลาบางเบงบางเสียงมันนาเสียงมันเลงเปงปะละปานสร้างเฮามาโอ้จังผมเน้นนาพอดีดอกขั้นลำเดือกนั่นนาเข้ามาเฮงจำนำลงจนเจียงมิตาเฮงขึ้นนาบ่มีเลยทางอละคอนเฮงจะบ่สาวเขาเลงก่อน เอาอันนี้เจ้ามักมอนน้ำมันเจ้าท่าเจ้ามักมอนน้ำมันเจ้าท่าเจ้ามักซาตะใบเจ้าหูเอาเจ้ามักหัวละคอยหาคือกันเจ้าเป็นกะละมีท่าเป็นถวยเจ้าเป็นกะละมีท่าเป็นถวยกระทั่งเจ้าไว้ทั้งคอยกะสิหันกะไม่ทั้งเจ้าหามทางคอยกะสิเบียกขันแม่นทั้งเจ้าไปละคอยย่างน้ำหลังซอยเจ้าเป็นยาละบ่หามตามเตเรียกกันนาเข้ามายาวเวบักตู้น้ำเตยขันเจ้าเป็นลูกเขยก็สิเป็นพ่อเฒ่าเคยพิษมาก็สิเอาอย่างเกมบักตานั่นนะไปลูกเคยสมมาไหลวันนบนอบ